สวัสดีครับมื้อนี้ เสาร์วันเสาร์ที่5พฤศจิกายน2565สิมาอัปเดตราคางัว ช่วงนี้หน้าหนาวกำลังเขา ก็กำลังสิเริ่มเกี่ยวแล้วเขาดอ ราคางัวจะเป็นจังไดมื้อนี้สิมาอัปเดตราคางัวเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามติดชมเด้อในก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เด้อพี่น้องเอ้ย ราคางัวมันได้เปลี่ยนแปลงบ่ ติดตามติดชมเด้อ ตลาดชมพู่วุฒิร้อยเอ็ด อ่ะตัวแรกแหกมาเนาะเอาของยี่พอนี่ก่อน เบิดหลายมันเลยพอนี่
เปิด45
อ๋อนี่ซื้อหาเนาะ มีลูกไปผสมไป
สมแล้ว แต่ว่าบ่ทันมั่นใจบ่ทันได้เศร้า
อ๋ อผสมแล้วผสมเด็กเดือนพันไหน เนี่ยพอ
จังไดก็บ่ผสมนี่เบิ่ง
ได้พันไหน
เขาผสมตรงไหนไว้กัน
68ป่ะ
ครับ
อ๋อ68นมซี ใบว่าเห็นกันปะ อ๋อใบว่าเห็นเด้อนี่
ลองเขาเลยเป่าหัวไปหน้ามาลงหัวเขามาบ่ใบก็มาหาบ่เห็นใบ
โอ้โอ้โอ้ อ๋อ เอาง้อไว้หน้า โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่ดี เนาะ สูงร้อยสูงอะไรเนี่ย104บวกเนาะ
ที่บวกคือดอก
4บวก สีงามเลยพี่น้อง สีแดงสีพ่องามๆนวลๆเนาะสีออกนวลอยู่
นี่ก็เปียก
สีข้าวเปียกสีข้าวเปียก เครื่องกะดำ นมสี ลูกแรกกันปะเราได้ลูกไป
ลูกสองขาทอง
อ๋อลูกสองข้าทองเนาะลูกสอง ตัวแรกมันตัวเถิกเป็นตัวแม่พอ
เป็นตัวเถอะ
อ๋อตัวผู้เนาะ มันออกแล้วตัวหนึ่งเป็นตัวผู้เนาะนี่เนาะ สูงว่า104บวกจ้ะพี่น้อง104บวกจ้ะเฮ้ยอีกตัวหนึ่งพอ มาตัวอันนี้ก็แม่นมา
คุ้ม
คมนี่หลายไปไหนใช่
อยากขึ้นมาครับ
อ๋อ150,000เนาะ นี่150,000โอ้มันกินนมมันเห็ดแห้งแต่ เดือดุบดุบตัวนี้ไหม ลูกตัวเมีย ลูกตัวผู้นี่นะ
ตัวเมียครับ
อ๋อลูกตัวเมียอ๋อนี่ลูกตัวเมีย150,000เนาะ นี่150,000เด้อนี่ สูงร้อยเท่าไหร่105ป่ะถึงปะ
บ่145บวก
145บวกเนาะ นี่ลูกกับแปะทอแม่หรอโอ้ลูกพรพันไหนนี่ลูกมัน
วีโก้2 ล้าน
อ๋อวิโก้2 ล้านนี่ โอ้มันยืนทางขาให้มึงได้ไว้ <laughs> กินนมเนาะลูก กินนมแม่อยู่ตอน สีแดงนี่วิโก้2 ล้าน กำลังกินนมแม่นี่150,000พี่น้อง 150,000เด้อนี่ แข้งขาเราก็งามเด้พี่น้อง แข้งขาเรางามดี แข้งขาก็งาม เขา เราเลยลูกแจ็คตัวละไอ้
ลูกตัวแรกครับ
อ๋อตัวแรกเนาะโอ้เขาหัวหลุนเลยพี่น้องนี่ลูกตัวแรก150,000เครื่อง หางก็งามหางก็ยาว หางก็งามพ่องาม หางกับพ่องามอยู่ เครื่องดำ
รับประกันตรงนี้
รับประกันตำหนิขาถกขาถอนเนาะทุกอย่าง มีใบมีหลอดเนาะ งั้นปะ
มีครับ
เอาขอเบอร์โทรในห้อยเลย
065
065
398
398
8615
8615ยังไงยังหนึ่งก็โทรเช็คเขาถามกันเนาะ
ครับ
อยู่คอกก็มีอยู่ดอกเนาะ หาอยากมึงน้ำคอกกะจังคอยโทรเว้ากันเนาะ มันหมานเด้อหอยเอ้ยมันหมาน ตลาดงัวเริ่มปั่นป่วน สวัสดีครับพ่อ เปิดร้านไหนเนี่ย
37ครับ
ฮะ
37
37เด้อนี่ลูก ตัวเมีย ลูกตัวเมียสูง103บวก แล้วอยู่แค่ตัวหรอ
ลูกตัวแรกครับ
เอาแม่37เนาะพอ37นี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกตั้งหาก
มันเอาแล้วนี่ละ
37นี่เอาไถ
คนอยู่ข้างในหมด
โอ้ยเอาไปอีกเอาไปอีกเนาะพอเนาะเอาไปอีก
37หนึ่ง
เนี่ย37ต่อพื้นที่เนี่ยนี่เครื่องแดงนี่เพิ่นที่ซื้อเขาก็ดำพร้อม นี่สีหงอกเนาะงามดีนี่ นี่แหละเขากล้องก็งามพร้อมนี่เพื่อน กินนมแม่เสยเลย หางกับพ่องาม นี่เครื่องแดงพี่น้องเครื่องแดง เล่นไหน37เนี่ย เอา
เงินหมดแล้ว
อุ้ย ต่อรองเพิ่นอีกจังน้อยก็ได้เพิ่นตัวเนี่ยเนาะ37เอาไปเลี้ยง ที่กับกวางไปแห้งแล้วตัวบาดนี่เนาะเกี่ยวเขาแล้วจังน้อยก็เกี่ยวเขา นี่37เนาะนี่37เด้อนี่งามเขาดำ แม่นี่เด้
คือกันครับ
ฮะ
คือกัน
อ๋อ37คือกันแม่นี่สูงกว่าตัวนั้นสูงกว่าแม่นี่พี่น้อง นี่สูงกว่าแม่นี่แม่นี่สูงกว่า ลูกกับแม่ อันนี้เราได้ลูกตัวคือกัน
ตัวเดียวตัวเดียว
ลูกตัวเดียวคือกันนี่ลูกตัวเดียวคือกัน แต่ว่าติดไล่ ข้อไล่ข้ออยากไล่เนาะข้ออยากไล่อยู่ หุ่นกินนมแม่เสยเลยเครื่องดำตัวนี้เครื่องดำ หางกะ แผลลากดิน สูงกะ104อยู่ตัวนี้104อ่อนๆโอ้ลูกไล่เลยบัด ลูกไล่ ไล่ไปเลย ไล่ไม้เลยลูกตัวเมียนี่ ไล่คือกันกับพ่อเลยขอเบอร์โทรเราให้น้องพี่น้องเนาะ เอาขอเบอร์โทรหน่อยพ่อ
เขาเอาเสือเหลือง
โอ้ เสียสมๆมันบ่
ตัวแม่เนี่ย
นี่บ่
เสือเหลือง
ขอเบอร์โทรนะ
062
062
1080
1080
373
373โทรเช็คก็ถามเลยเนาะ เอามาสอง โคมเนาะมันห้อยเอ้ย มันเด้อมัน อ๋อตัวนี้แม่นี่49
ตัวนี้สี่ตัวนี้69
ฮะ
ตัวนี้69ตัวนี้49
ตัวนี้49นี่ตัวนี้49ตัวนี้69เนาะ พอมันพันไหนนี่ โอ้ ตีตานี่อันนี้69นี่ สูง105ถึงบ่140บวกเนาะ40บวก ตีตาว่าตีตา69เนาะนี่เนาะ แม่สาวมันบ่ เครื่องดำ นี่เครื่องดำเด้อพี่น้องนี่เครื่องดำ เครื่องดำ เครื่องดำหางก็งามหางก็พร้อมงาม งัวสาว งัวสาวเนาะ งัวสาว งัวสาว แข้งขาแล้วก็งามสีแดงดีอยู่พี่น้องอันนี้69นี่แม่นี่69เด้อนี่สูง104บวกอยู่ สีแก่ๆพุ่นละเนาะ สีแก่ๆสีหาพุ่นถึงอยู่เด้นี่แม่เนาะถึงบ่ อันนี้ถ้าได้ก็ อันนี้49เนาะ อันนี้49ตัวเมีย นี่49เด้อพี่น้องนี่49แข้งขาแล้วก็งามหางแล้วก็พอดีๆเครื่องดำ เครื่องดำ โอ้ เครื่องดำ หน้าแล้วก็งามหูบดติดบดพร้อม อันนี้ก็ตีตาคือกันนี่ ตีตาไม่ไม่อยู่ ตีตาไม่ไม่อยู่045อันนี้ยังไม้อันนี้ไม้เหล็กหนึ่ง ตัวนี้พรพันไหนนี่ นี่ อันนี้31เนาะตัวนั้นเด็ตัวนี้เด็ อันนี้520อันนี้520อันนี้31นี่31เด้อนี่ เอาขอเบอร์โทรในให้
062
062
192
192
1213
1213นะเขาเจ๊ก็ถามของหอยเพิ่นเด้อมันมันเด้อหอยมันมันเราขายงวดดิเราก็สิได้ขายอยู่มันมันเด้อ นี่อีกแม่หนึงเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ สูง ไง105บวกด้วยนี่ ลูกกระแดงดีครับลูกมันบ่นี่ ฟ้าลูกต้นไม้แดงเลย เครื่องดำ ลูกแดงดีอยู่ โอ้พอมันพันไหนได้เนี่ย
ลูก31ครับ
อ๋อลูก31 KF เนาะKF31 โอ้แม่มันนี่เป็นสีขาวออกลูกแดงเด้อพี่น้อง โบดพร้อมแม่นายไง
แม่มันก็ทับแล้วแต่ว่าลืมใบหอดใบลูกมัน
สูง แม่ผสมแล้วมั้นี่ แม่ผสมแล้วนะ
เดือนกว่านะครับ
เปิดร้านไปไหนก่อน
140,000ครับ
อ๋อ140,000โอ้สีแดงดีครับโอ้หนาไหมหนาเรางามเด้อพี่น้อง โอ้ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ด พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์นี่งามเด้อนี่เด้อนี่ พูดน่ะตัวงามครับได้ทุกอย่างเลยเนาะแม่นบ่ ได้ทุกอย่างเลย แสนเท่าไหร่ก่อน
140,000ครับเปิด
140,000 140,000
แม่มันนั่นขาหลังมันตรงยังไง
140,000ขาหลังมันเด็กตรงจังน้อยเนาะนี่โอ้140,000นี่เด้อ เราได้ลูกจักโตแล้ว เราได้ลูกจักโตแล้ว
ลูกตัวแรกนะครับ
อ๋อลูกตัวแรกป๊าดลูกตัวแรกตัวใหญ่ดีเนาะมือหลัง ก็ใหญ่ หาง แต่มือเลย คุณพร้อม ขามันอยากกันนี่จังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ
14 ครับอยาก
สูง 14 14
เลยครับ แล้วลูกมัน 11ครับ
8 14นี่ ลูก11เอาขอเบอร์โทรนะห้อย
093
093
383
383
2906ครับ
2906โทรเช็คก็ถามห้อยเพิ่นเด้อมันมาเด้อห้อยเอ้ยมันมา นี่บ่ ไปร้านไหนนี่พ่อ
ไอ้
เนี่ย ญาติฮะ
49
อ๋อนี่สีเก่าเด้อนี่ห้วยอ๋องัวคือยัง งัวสาวบ่นี่
ครับ
โอ้ราคางามๆเนาะ สูง104บวกยกนอนนี่เนาะ
ครับ
104บวก แม่สาวพร้อม สีแดงแดงจนซ้ำเลยนี่ ซ้ำแดงซ้ำเลยนี่เขาหน่อยนึงงัวสาวเนาะ
ครับ
โอ้น้ำไตน้ำหยังเราก็งามนี่พุ่นแข้งขาเราก็งาม เราประกันขาทกขาถอนเนาะพอเนาะ
ครับ
เราประกันขาทกขาถอนนี่ผู้ใดสนใจกันโทรเช็คโทรถามเราเด้อ ของหอยเพิ่นเอามาขาย แข้งขาเราก็งาม มีเขา นิดหน่อย เขาก็ประมาณนี้ละหน้าเราก็งามอยู่ น้ำไตเราก็นี่แข้งขาเราก็ เล็บงามมันหล่นตุ่นเลย นมก็ นมซี นมซี นมซีเนาะว่าเนาะนมซีเอามาอีกตัวพามือนี่ แม่นี่หลายปานนี้นี่
85
อันนี้85เด้อนี่85นี่งามๆนี่ โอ้เราเลี้ยงลูกจักตัวนี่
ลูกตัวที่สอง
โอ้ลูกตัวที่สองนี่ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องลูกตัวเมียเด้อนี่งั้น
ตัวแม่
ตัวเมียนี่ตัวเมียหางกับพ่องามนี่ล่ะลูกมันเด้พรพันไหนนี่ลูกมันนี่
เอ้ยอะไรเงี้ย ลูกมันพระลูกมันหยัง
นี่ล่ะ นมซีพี่น้องโอ้ นมซีเด้อนี่นมซี เครื่องตำสูง104แก่ๆอยู่นี่เนาะ105ถึงบ่ สูง105อยู่พะนะโอ้เปิดเครื่องให้มึงพร้อม แข้งขา แล้วก็งาม แข้งขาเราก็งามงอหลุน ลูกตัวที่สองเราพะนะ ลูกตัวที่สองเหรอเด้อนี่ลูกตัวที่สองเรา โอ้เอามึงกล่องนี่นั่งโอ้นี่กล่องโอ้ อ๋อลูกมาผลเรางามเลยพี่น้อง นี่ราคาเราราคางามๆราคาพ่อ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ อ๋อขอเบอร์โทรนะไป
093
093
476
476
9ไอ้3976
3976โทรเช็คโทรถามของพอเนาะ อยู่ขอกอยู่หังกันสิมีกันเนาะขันหาตัวนี้เบิดไปก็ยังคอยบอกกันโทรอีกเนาะโทรเช็คโทรถามของพอเด้องอเล่าพี่น้อง มันพอเอ้ยมันเด้อมื้อนี้ เรามาสองก้มก็สิได้ขายของเราอยู่เด้อ่ะ แม่หนึ่งเนาะน้อง เปิดไลฟ์เลยพอนี่ เปิดไลฟ์ไปไหนนี่ โอ้65ฮะ อ๋อลูกตัวผู้เนาะอ๋อลูกพรพันไหนล่ะลูกนั่นนี่เนาะ
สติงเล่
อ๋อลูกสติงเล่เด้อแต่ว่า นี่ลูกสติงเล่เด้อนี่เด้อลูกสติงเล่นี่นมซีเนาะ นมซีแข้งขางาม มันจะ ลำปีก็สิเศร้าแล้วเนาะนี่เนาะ ลำปีเศร้าเลยเด้อนี่ลำปีเป็นลำปีเศร้าสูง105อยู่หรอกเนาะนี่เนาะ สูง105บวกอยู่ นี่ลูกสติงเล่เด้อนี่เนาะ ห่างแล้วลูกได้7 เดือนแล้วนี่ ลูกได้7 เดือน
3 เดือนแล้ว
อ๋อสิเข้า3 เดือนลูกมันสิเข้า3 เดือนแล้วเนาะ ราคาก็งาม โอ้โหหน้ามันก็งามเลยพี่น้องหน้าเราก็งามอยู่ นี่แหละเครื่องดำดีอยู่ แข้งขาหางกับพ่อมงาม เครื่องดำอยู่ เครื่องดำอยู่เนาะตัวนี้ เท่าไรก็พอเปิด65เนาะอ๋อขอเบอร์โทรหน่อยพอ
064
064
362
362
6901
6901โทรเช็คโทรถามของพอเด้อของหอยพอพอรักมาง้อมาใส่เนาะพอ ง้อมาแต่ยโสเนาะใกล้ๆเนาะ วันอังคารก็สิยโสเนาะมันหมาเด้อพอเอ้ยสวัสดีครับพอ มื้อนี้มาทายพออีกแล้ว มันหมานี่พอโอ้ตัวนี้สูงเนาะ นี่ตัวนี้นี่สายหูเนาะพี่น้องเนาะนี่สายหูเด้อนี่ สายหูตัวใหญ่นี่ สูง105บวกอยู่ อันนี้สายหู นี่แข้งขา หู โบดพร้อม เขามีเราเลยลูกจักตัวละพอนี่ ลูกตัวหนึ่งแล้วเนาะ ให้ลูกมัน
ลูกบ่
อ๋อลูกแยกแล้ว งั้นปะ
แล้วลูก
ลูกผู้เนาะ นมซี
ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างงัวท้องว่างเปิดร้านมาได้พอตัวนี้
55
55เออนี่55ของอีพอเด้อนี่ งามมาอีกตัวพอมื้อนี่ ฮะเฮ้ยพอ
มา56
5 6ตัวเฮ้ยเฮ้ยหนึ่ง อ๋ออันนี้นี่ อันนี้ เออ55อ๋อเบอร์น้ำกันเบอร์น้ำกันวะอ๋อเบอร์น้ำกันอ๋อนี่เบอร์น้ำกันอ่ะอันนี้ก็ลูกตัวนี้เนาะ
แม่น
โอ้ดูนี่หูยาวนี่พี่น้องนี่หูยาวเด้อนี่ นี่แหละตัวยาวลูกพรพันธุ์ใดนี่ตัวนี้
ฮะ
พรพันธุ์ใดนี่ลูกตัวนี้ เนี่ย นี่ อันนี้ก็สูง105บวกเยอะพี่น้องนี่ 105บวกเด้อนี่105บวกนมซีแข้งขา ลูกมันก็งามเด้อพี่น้องคนหัวหลุนหูเงาอีกต่างหากเครื่องดำ นี่ เครื่องดำผม หางกับพร้อมงามเนาะ งาม เดี๋ยวขอเบอร์โทรพอให้เนาะ ถ้าได้ก็แม่นี่ ครบ70,000เนาะอ๋อขอเบอร์โทรหน่อยพอ ขอเบอร์โทรหน่อย
เบอร์เดียวกันนั่นละ
เบอร์ท่านใด เบอร์เดียวกันกับพ่อใหญ่บังหันเนาะพี่น้องอ๋อเบอร์เดียวกันเด้ออ๋อโทรเช็คก็ถามเราเด้อเบอร์เดียวกันอ๋อ ง้อควายเรามาหลายตัวพี่น้องอ๋อโทรเช็คก็ถามเด้อ ฮะ ยังก่อน อ๋อนี่93เท่าไหร่ก่อน
23
23อ๋อนี่ง้อ30,000 23,000นี่23,000ไม่ตัวมันนี่
นี่ตัวเดียวเนี่ย
โอ้มาตัวเดียวอีกตัวหนึ่ง23นี่23อ๋อง้อตึกๆอ่ะนี่ง้อตึกๆเนาะ ง้อขาวหน่อยเอาขอเบอร์โทรหน่อยฮะเพิ่นอยากได้ เบอร์
098
098
โอ้เบอร์ก็หูจะไปวะ
เอาเว้ย
085
085
757
4757
314
314อ่ะโทรเช็คโทรถามมึงหอยเพิ่นเด้อมันหมานได้หอยเอาไหมอันนี้แม่นบ่นี่
ตัวหนึ่ง
อันนี้ก็แม่นบ่นี่
นี่ตัวหนึ่ง
อันนี้ก็แม่นของเราคือกันเด้อนี่อันนี้ลูกมันตัวใดนี่ นี่โอ้ลูกสีดำตัวนี้พรพันธุ์ใดนี่ลูกตัวนี้
พี่เลี้ยงมันมา
ลูกพริกแดงเนาะนี่เนาะอันนี้ลูกพริกแดงเด้อนี่ โอ้
85,000
ราคา คมนี่เนาะ85,000ต่อรองได้อีกต่างหากเนาะห้อยเนาะ
ครับ
เครื่องดำหางกะ หางกะงามอยู่นี่หางกะพร้อมงาม นมฟรีรับประกอบขาถอขาถวกเนาะขาถอนเนาะ เราได้ลูกจักตัวนี่แม่นี่
สองครับ
สองตัวนี้บ่ สองตัวนี้คันผสมไหมคือตัวสามเนาะ ฮะขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้วพะนะนี่ลูกมันสีดำเลยนี่ ดำซ้ำเม็ดบักขามเลยนี่ลูกสีซ้ำเม็ดบักขาม แต่ว่ามันก็สีได้น้องเลยมันขึ้นแล้วพะนะแม่มันก็เริ่มขึ้นแล้ว นี่แหละแข้งขาลูกมันก็ได้ผู้ใดก็เป็นแม่พันธุ์ก็ได้สบายเลยนี่ สูงก็103บวกอยู่ให้กันนึง นี่เนาะ คมนี่หลายปานไหนนี่ อันนี้ 75,000 พอมันไหนซีไว้ป่ะนี่ อันนี้พอซีไว้พอมันมีลาย <laughs> มันมีลายมันได้เป็นซีไว้นี่ สูงแปะทอแม่เดี๋ยวตัวนี้ นั่นน่ะแม่ เครื่องดำ นี่นะสูง105อยู่นี่เนาะ105อยู่ หากับงามนมซี นี่ละเบอร์กับเบอร์นั่นละพี่น้องเบอร์เดียวกันเนาะ เบอร์เดียวกันเบอร์เดียวกัน เอาหันมันเด้อหอยเอ้ยมันเพิ่งจะได้ขายดึงงัวเล่าพี่น้อง อันนี้ของอีพอนะเปิดแล้วไม่พอนี่
42
42ลูกขาวแม่ขาว สูง104บวกเนาะ สูง104บวกเด้อนี่ลูกกับตัวเมียพร้อม กำลังกินนมพร้อม
แถมพร้อมผู้
เครื่องกะดำดีอยู่ นี่แหละ เราได้ลูกแค่ตัวแล้วนี่
ไทยแล้วไทยแล้วเพิ่นไทยให้เยอะแล้ว
เราได้ลูกแค่ตัว
ได้สองสามตัวครับ
สามตัวนี้สามตัวนี้เนาะกันผสมไม่คือตัวซีกันผสมไม่คือตัวซี แข้งขาเครื่องดำกันผสมไม่คือตัวซีนี่แหละราคาอ๋อขอเบอร์โทรเนี่ย
ใส่ล้อเบอร์บาท
จกพ่อว่าเนาะบาทนี่
ยกพ่อนะ
หามึงคอยหาคอยหา นี่เด้อเบอร์โทร 080 164 4940โอ้ย4904 4904เด้อ สุดท้าย สนามงัวตลาดชมพู่บุตร ร้อยเอ็ดประจำวันที่
ต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองอีกต่างหากประจำวันที่5 พฤศจิกายนพ.ศ. 2565คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก็น้องพี่น้องเนาะ
ต่อรองได้
ถ้ามึงคลิปที่2พอมันก็ยาวสมควรแล้ว จังใดมึงก็จังคอยมึงอีกคลิปต่อไปเนาะสนามงัวสวัสดีครับ